ทีนี้ตอนที่เรารู้ว่าเอ๊ะลูกเราน่าจะผิดปกติไปพบคุณหมอไหมคะเพื่อแบบยืนยัน
ช่วงแรกไม่ค่ะ
เอาแล้วท่านทำยังไงอะตอนนั้น
ช่วงขวบแรกถึง4ขวบ สาเป็นคนบำบัด
อ๋อดูแลน้องเองเลย
ทั้งหมด ใช่ 4ปีก็คือออกมาจากวงการเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้กลับแหละ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ออกมาบำบัดน้องเลยโดยตรงก็พาไปทั้งองค์กรนี้ไปทั้งโรงเรียนนี้ไปทั้งศูนย์นี้ไปทุกอย่างที่เขาบอกว่าดี
อืม ค่ะ
ค่ะไปหมดเลยแล้วก็กลับมาเทสตัวเองที่บ้านด้วยโดยการที่ใช้อินเทอร์เน็ต
อืม
เป็นครูเลยค่ะเป็นอาจารย์เลยแล้วก็เป็นปึกอย่างนี้เลยที่ปริ้นออกมาแล้วนั่งอ่าน
ค่ะ
แต่ตอนนั้นอ่าน hyper อย่างที่สาบอก
อา
แล้วสาก็ ศึกษาแก้ไขโดยวิธีของ hyper อาการ hyper
อืม
ค่ะก็ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะแต่พอมาถึงช่วง5ขวบก็คือน้องต้องเข้าโรงเรียนแล้วจริงๆ4ขวบเข้าไปแล้วเป็นเนอร์เซอรี่แต่ว่าไม่ผ่านก็ต้องออกมาอะไรเงี้ยออกมาแล้วก็มานั่งคำนวณว่า
อืม ค่ะ อืม
เพราะอะไรทำไมอะไรเงี้ยค่ะทำไมลูกเขียนการบ้านกลับมาถึงผิดหมด
อืม
เราก็มานั่งดูเออทำไมเขาเขียนหนังสือกลับ อย่างเงี้ยค่ะ
คือเขียนได้แต่เขียนกลับ
ภาษาอังกฤษภาษาไทยเลขเขียนกลับหมดแต่ไม่ได้กลับทุกตัวนะคะ
อืม อา ค่ะ
กลับเป็นบางตัวมันก็เลยผิด
อืม
คราวนี้ก็เลยกลับมา เลี้ยงลูกที่บ้านแล้วก็ให้ลูกเขียนตามรอยประ
อา
พอเขียนตามรอยประเสร็จก็เขียนได้คราวนี้ให้กระดาษ A4 เขียนก็เขียนเลข4แบบนี้ก็เป็น4แบบนี้เขียนกอืไก่แบบนี้ก็เป็นกอไก่แบบนี้ก็ต้องลบออกเขียนใหม่ลูกพอเขาเขียนผิดก็ลบออกเขียนใหม่ลูกอยู่อย่างเงี้ยแต่จะไม่เกินประมาณ10นาทีหรือ15นาที
อ ม ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮยอมรับถึงจิตใจคุณแม่เลยจริงๆมาก
<laughs> มันรายละเอียดดีเทลเล็กๆมันเยอะมาก
เพราะว่ายอมรับนะว่าคุณแม่บางท่านอย่างนี้เนี่ยสอนการบ้านลูกบางทีอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันหงุดหงิดมันอึดอัดมันแบบทำไมทำไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกนั้นไหมว่าแบบเหนื่อยมากทำไมลูกทำไม่ได้สักทีหรือแบบรู้สึก อยากจะพอแล้วอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะตอนนั้น
มีค่ะมีค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับ ความคิดมัน ตึงขึ้นมานิดนึงว่าไม่ได้
อืม
ถ้าเรายอมแพ้ลูกก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
อา
ลูกฉันจะต้องเป็นอัจฉริยะ
นี่
เขาบอกงี้เลยเพราะว่าสาไปอ่านในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาบอกว่าเด็กที่มีอาการแบบนี้สามารถที่พัฒนาเป็นอัจฉริยะได้
ค่ะ
ก็คือสามารถเรียนเก่งได้มี
อืม
IQ ที่แบบว่าเกิน180ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ